ภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำที่แจ้งเกิดให้กับ Bruce Willis กลายมาเป็น action star คนใหม่แห่งวงการฮอลลีวูดอย่างเต็มตัว เป็นเรื่องราวของจอห์นแมคเคลนรับบทโดย Bruce Willis นายตำรวจนิวยอร์กที่เดินทางมายังลอสแองเจลิสเพื่อเจอกับฮอลลี่รับบทโดยบอนนี่เบตเลียภรรยาของเขาในงานปาร์ตี้วันคริสต์มาสอีฟที่ตึกนากาโทมิพลาซ่าที่ซึ่งภรรยาของเขาทำงานอยู่
Clean rebound, right? Feeds Worthy on the break.
แต่ว่างานเฉลิมฉลองก็ถูกขัดจังหวะโดยกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มใหญ่นำโดยฮันส์กรูเบอร์รับบทโดยอลันริกแมนที่เข้ามายึดตึกเพื่อหวังปล้นเงินในตู้เซฟและจับคนในตึกทั้งหมดเป็นตัวประกัน
Because I am interested in the $640 million in your vault.
As they are ruthless.
And I'm telling you, you're just gonna have to kill me. Okay.
จะเหลือรอดก็เพียงแค่จอห์นคนเดียว เขาจึงต้องพยายามหยุดยั้งผู้ก่อการร้ายและช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดรวมทั้งฮอลลี่ภรรยาของเขาด้วย